สวัสดีค่ะพวกเรา BERRY BERRY ค่ะ
สวัสดีค่ะพีช BERRY BERRY ค่ะ
เชอร์มาย BERRY BERRY ค่ะ
สวัสดีค่ะเมเม BERRY BERRY ค่ะ
สวัสดีค่ะจีจี้ BERRY BERRY ค่ะ
นัท BERRY BERRY ค่ะ
จริงจัง BERRY BERRY ค่ะ
ครีม BERRY BERRY ค่ะ
ป่าน BERRY BERRY ค่ะ
วิเวียน BERRY BERRY ค่ะ
โอนี่ BERRY BERRY ค่ะ
จำแจม BERRY BERRY ค่ะ
ไม BERRY BERRY ค่ะ
พีไนท์ BERRY BERRY ค่ะ
น้องๆมารวมตัวกันได้ยังไง
มารวมตัวกันได้ยังไง
โปรเจกต์จริงๆเอ่อเป็นโปรเจกต์ของพวกเราที่ก็มีการเตรียมพร้อมมาได้ประมาณ สาม เดือนแล้วนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการฝึกซ้อมกันอย่างหนักค่ะ
การทำงานเป็นไงบ้างคะยากไหมคะรวมตัวกันเยอะ
โอ้โห
น่าจะซ้อมหนักอะค่ะซ้อมเต้นเต้นหนักแล้วก็เรื่องของร้องด้วยเนาะ
ใช่
พวกเราก็ทุ่มเทกันมากๆ
ก็ช่วยๆกัน
อยู่ร่วมกันได้ไม่ยากค่ะเพราะว่าพวกเรามี passion เหมือนกัน
ใช่
ใครมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็
ค่ะ
มีอุปสรรคในการทำงานบ้างไหมคะแบบเวลาไม่ตรงกัน
อ๋อจริงๆจะติดของเรื่องเรียนมากกว่าค่ะ ส่วนใหญ่น้องๆยังมีเรียนอยู่เป็นบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นัดซ้อมก็หลังเลิกเรียนเนาะประมาณนั้นค่ะส่วนปัญหาเรื่องอื่นๆก็ยังไม่มีค่ะน่ารักทุกคน
แล้วอย่างนี้ใครคือตัวป่วนที่สุดคะ อะไรนะคะใครคือตัวป่วนที่สุด
ตัวป่วนเหรอ
ยังดูไม่ออก ไม่นะพวกเราออกจะน่ารักใสๆทุกคนเลยไม่มีใครป่วน
เรียบร้อยทุกคนเลยค่ะ
จริงๆเอ่อก็จะมีทะเลนสุดก็น่าจะเป็นโอนี่ <laughs> สายป่วนใช่สายน้อง
แกล้งอะไรพี่เขาบ้าง
แกล้งอะไร
อะไรไม่ค่ะก็แค่หยอกหยอกเล่นเฉยๆ
หยอกหยอก จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาให้เราชมเร็วๆนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ พวกเราก็เพิ่งเอ่อกำลังจะปล่อยซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ ในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับเพลง Bite Me ค่ะ
เดี๋ยวเราพูดถึงเพลงนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามีคอนเซ็ปต์ยังไงอะไรเนื้อหาเป็นแบบไหนอะคะ ก็ตามคอนเซ็ปต์ชื่อวงเลยค่ะ BERRY BERRY Bite Me เพลงของเรานะคะก็จะมีความหวานอมเปรี้ยวชวนมาเป็น Be My Baby ของพวกเราค่ะ
ใช่
แล้วมีแบบ challenge อะไรไหมจะมี challenge ออกมาด้วยไหมสำหรับ
อ่า
หลังจากปล่อยเพลงก็จะมี challenge ในช่องทางต่างๆ ให้เล่นแน่นอนค่ะ
ต้องรอติดตามนะคะทุกคน
ใช่
งั้นเดี๋ยวฝากติดต่อช่องทางการติดตามแล้วก็เอ่อวันที่จะปล่อยซิงเกิล
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ช่องทางการติดตามนะคะ พวกเรามีเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า BERRY BERRY idol นะคะ แล้วก็มี Instagram นะคะ BERRY BERRY idol ด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ BERRY BERRY นั่นเองค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดตาม member แต่ละคนนะคะ ก็ง่ายๆเลย พิมพ์ชื่อแล้วก็ตามด้วยจุด BERRY BERRY นะคะ ก็หาได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยเลยค่ะ
จริงๆ อยากแอบกระซิบนิดนึงว่าเดี๋ยวเราจะมีการปล่อยซิงเกิลที่สองอ่าเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ
คะ
ในเดือนเดียวกันหรือเปล่า
อ่า
ในเร็วๆนี้เลยค่ะเพราะว่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นแบบว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยค่ะ
เร็วๆนี้นี่ค่ะ กำลังฝึกสอบ
อย่างเพลงแรกจะเป็นเต้นๆเพลงที่สองก็จะเป็นแบบสายร้องขึ้นมา
ใช่ใช่ เป็นสายร้องขึ้นมาใช่อ่า
ใช่
spoil ฝากติดตามด้วยนะคะ
Welcome to Star Society.